สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูเปิ้ลพาเด็กๆไปทบทวนแรงกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ และทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ เด็กๆมาดูกันเลยนะคะ ผลของแรงต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ การเคลื่อนที่ของวัตถุจำเป็นต้องมีแรงเข้ามากระทำ เมื่อต้องการเคลื่อนย้ายวัตถุ เราจำเป็นต้องออกแรงดึง ลาก หรือผลัก เพื่อให้วัตถุเหล่านั้นเคลื่อนที่ ดังนั้นแรงที่มากระทำต่อวัตถุเหล่านั้น จึงส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุโดยตรงนะคะเด็กๆ มาดูนะคะ นี่คือตัว นี่คือตัวอย่างเนินทรายที่ถูกกระแสลมพัดเป็นรูปต่างๆนั่นเองค่ะ ก็ต้องใช้แรงเข้ามาเกี่ยวข้องกันนะคะ ต่อไปค่ะ ผู้ชายคนนี้กำลังลากกระเป๋าเดินทางค่ะ ก็ต้องออกแรงเหมือนกัน ต่อไปค่ะ การที่ทำให้ก้อนกระดาษเคลื่อนที่ต้องอาศัยแรงผลักของนิ้วมือที่กระทำกับช้อนพลาสติก และแรงผลักของช้อนพลาสติกส่งผลให้ก้อนกระดาษเคลื่อนที่ ยิ่งแรงผลักของนิ้วมือมากช้อนพลาสติกก็ยิ่งส่งแรงผลักก้อนกระดาษมากเช่นกัน นี่คือตัวอย่างของแรงนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างของแรงอีก ก็คือถ้าเป็นแรงดึงและแรงผลักมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุค่ะเด็กๆ การดึงหรือการผลักเป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุ แรงมีผลต่อรูปร่างทิศทาง หรือการเคลื่อนที่ของวัตถุ แรงอาจทำให้วัตถุเปลี่ยนรูปร่าง เปลี่ยนทิศทาง เกิดการเคลื่อนที่โดยการเปลี่ยนจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง หรือหยุดนิ่งได้ค่ะ ถ้าแรงมีขนาดเท่ากัน แต่มีทิศทางตรงข้ามกัน จะไม่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ แต่อาจทำให้วัตถุเปลี่ยนรูปร่างได้ เช่นการฉีกกระดาษค่ะเด็กๆ การเคลื่อนที่ของวัตถุอาจมีแรงมาเกี่ยวข้องมากกว่าหนึ่งแรง เช่นการพายเรือ มีแรงดันของน้ำทำให้เรือลอยตัว แรงผลักจากกระแสน้ำ และแรงผลักจากการพายของคนที่ช่วยทำให้เรือเคลื่อนที่ค่ะ ดูตัวอย่างกันนะคะ การเคลื่อนที่ของเรือที่มีแรงมาเกี่ยวข้องมากกว่าหนึ่งแรง แรงก็คือจำนวนคนที่อยู่ในเรือนะคะ ต่อไปค่ะ การเตะลูกฟุตบอลให้เคลื่อนที่ออกไป แรงคืออำนาจอย่างหนึ่งที่ทำให้วัตถุเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่จากอยู่นิ่งเป็นเคลื่อนที่ ลักษณะดังกล่าวเรียกการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ ซึ่งนักเรียนอาจจะพบการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุได้ในชีวิตประจำวัน เช่นการเตะลูกฟุตบอลให้เคลื่อนที่ออกไป การเบรกรถที่กำลังเคลื่อนที่ การตีลูกขนไก่ การปาสิ่งของนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปมาดูตัวอย่างกิจกรรมที่ออกแรงผลักนะคะ ภาพที่หนึ่งก็คือตีลูกขนไก่ค่ะ ก็คือแบดมินตัน การโยนลูกบาสเกตบอล การเข็นรถเข็นค่ะ กิจกรรมที่ออกแรงดึงวัตถุก็คือผู้หญิงกำลังดึงหมานะคะ ต่อไปกำลังเล่นชักเกยอร์ ลากกระเป๋านั่นเองค่ะ เด็กๆมาทำแบบฝึกหัดลงสมุดกันดีกว่านะคะ มีจำนวนห้าข้อ จงทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อถูก และเครื่องหมายผิดหน้าข้อผิด หนึ่ง แรงดึงคือการออกแรงทำให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเคลื่อนที่เข้ามาหาตัวเรา สอง แรงผลักคือการออกแรงทำให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเคลื่อนที่ออกจากตัวเรา สาม การจับลูกโป่งไว้ไม่ให้ลอยคือแรงที่ทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ สี่ การเลี้ยงลูกฟุตบอลไปข้างหน้า คือแรงที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่เร็วขึ้นช้าลง ห้า การจับลูกบอลไว้ไม่ให้คนอื่นเตะไป คือแรงทำให้วัตถุเคลื่อนที่ช้าลงและหยุดการเคลื่อนที่ วันนี้นะคะ มีแบบฝึกหัดทำลงในสมุดจำนวนห้าข้อนะคะ เด็กๆ ทำให้เสร็จนะคะ และมาส่งคุณครูนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูเปิ้ลก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เด็กๆ หวังว่าเด็กๆคงจะทำแบบฝึกหัดของครูเปิ้ลกันได้นะคะ วันนี้เราทำแบบฝึกหัดกันง่ายๆมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ